ลม นะคะ อันนี้มันเดินออกตรงนี้เพราะว่ามันมีตลาดนัด ในโรงพยาบาลจะมีตลาดนัดนะ ดูรถ emergency อันนี้หน่วยกู้ชีพ เลิศศิลป์จ้า เจ๊ปุ๊กตื่นเช้าเลยนะเจ๊ปุ๊ก ไปเราไปฝั่งนู้นกันว่ามันมีตลาดจะเดินเที่ยวตลาดกัน อึ๊บ นี่ร้านคาเฟ่ ผู้คนทำงานเนาะตรงนี้จะมีตึก อ๋อด้านนี้ก็จะไปถนน นราธิวาส นราธิวาสแล้วก็ตรงนี้ มันจะมีทางออกนะเราไปเดินดูตึกนี้กัน มีที่จอดรถ เดี๋ยวไปดูกันนะว่า พอใกล้เซเว่นแล้วหนวดเน็ตหนวด <laughs> เน็ตจะกวนเลย ไปทางนี้จ้ะตึกเขียวๆในตึกเขียวๆ เซเว่นเข้าไปในนี้ เซเว่นอีเลฟเว่น ตรงนี้จะมีตลาดนี่ เราเจอตลาดละ ถ้าออกมาจากทางนู้นนะอยู่ในโรงพยาบาล ก็จะมีพื้นที่ขายของนะ แล้วก็เป็นตลาด ตัวตึกก็ยังใช้แบบรูปแบบเดิมๆเนาะของโรงพยาบาลเลิศศิลป์นั่นก็คือการทำผนังเป็นพื้น โมเสส วันนี้ต้องไปจ่ายภาษีอ้าว <laughs> เจ๊ปุ๊กเขามีกิจการนะเนาะต้องเข้าไปในเมืองใช่ไหมคะ อันนี้เครื่องบำบัดอากาศ เยี่ยมเลย ขอบคุณนะคะเจ๊ปุ๊กได้เลยได้เลย นะเมื่อคืนเจ๊ปุ๊กร้องเพลงแบบน่าฟังแต่ว่า บางจังหวะยาวฟังไม่ <laughs> เห็นตึกข้างหลังด้วยน้องพาเปียดูสิ เนาะมันยังอยู่ในเมืองไงตึกเนาะตึกเยอะมากเลย นะเดี๋ยวเราไปเดินต่อนะ ไปดูกันว่าในนี้ของกินอะไรเยอะมาก ตลาดที่นี่เหมือนจะมีวัน อังคาร ถึงวันศุกร์วันศุกร์ก็คือวันนี้เนาะ เพราะว่าเดี๋ยววัน เสาร์อาทิตย์จันทร์เขาจะหยุดกัน ด้านนอกนู่นคือถนน นราธิวาสเอ๊ะไม่ถึงนราธิวาสถนนอะไรนะที่ไป มันมีทางด่วนขึ้นไป อะไรนะเขาเรียกอนุสาวรีย์ชัยนะ เริ่มต้นที่ร้านนี้เลยมา ของกินเยอะมาก นี่ นับเป็นล็อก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  ร้านนี้ร้านในต๊อด ในต๊อดขายอะไรจ้า เออ มันจะมีมุมให้นั่งกินนะ เดี๋ยวไปดูกัน ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวไปดูอาหารการกินกับข้าวกับปลา อันนี้เริ่มด้วย ทองม้วนน้ำตาลโตนด กับข้าวจากกับข้าว กับข้าวกับข้าวผัดกะเพรา อันนี้มีก๋วยเตี๋ยวหมู อันนี้อะไรเอ่ยน้ำลำไยใช่ไหมน่ากินเนาะ น้ำ เลมอน black tea ชายโอ้ยรถตู้น่ารักอ่ะ <laughs> ตู้น่ารักจัง 45 บาทฮันนี่เป็นน้ำลำไยแล้วก็ มีมะนาวอันนี้อะไรจ๊ะต้ม หม้อใหญ่ๆจ้ะ ขอบคุณนะแหนมเต้าหู้ทอด เต้าหู้ทอด โน้นอะไรเอ่ย อะไรเอ่ยไป ดูร้านนี้ โอ้โหอันนี้ เขาเรียกว่าอะไรนะ ไก่อบโอ่ง ของกินเยอะมากที่เนี่ยโอ้ดูน้ำจิ้มก็ทำสวยอ่ะ มีไก่อบโอ่ง ไก่อบโอ่ง นี่โอ่งโอ่งโอ่ง อ๋อเมื่อกี้ถ้าเราเดินทะลุทางนี้มาก็ ยึด นะ มุมนี้ยังโล่งๆนะมุมนี้โล่งๆ ของกินเยอะมากเลยโอ่งโอ่งโอ่ง นี่ไง